สวัสดีครับเดี๋ยวจะพาเจาะกระเป๋าเฉียงนะครับผม อะไรก็จะมีผ้ากระเป๋านะครับ ผ้ายึดกระเป๋านะครับแล้วก็ผ้ารองกระเป๋าแล้วก็ ผ้าริมกระเป๋านะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาทำสองวิธีนะครับ <coughs> เริ่มต้นเราก็ เย็บริมกระเป๋าเอ้ยเย็บผ้ารองกระเป๋านะครับใส่กับผ้ากระเป๋าแบบนี้นะครับนี่ เย็บตามเส้นตะเข็บข้างตรงนี้นะครับ ถ้าผ้ายืดนะครับเราก็เอากระดาษแข็งนะครับมารองตีนผีนะครับผม นะครับถ้าผ้ายืดนะครับ ส่วนมากมันจะยืดด้านขวางนะครับผ้า ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ <coughs> นะครับ นะครับ เนี่ยข้างซ้ายเราก็ติด สาบไปด้วยนะครับผม เคมีทำสาบนี่ก็ใหญ่ประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งนิ้วครับ ประมาณนิ้วหนึ่งสี่นะครับผมแต่ว่าไม่เกินนิ้วครึ่งนะครับ เคมีตรงนี้เราจะใช้แบบนิ่มก็ได้แบบแข็งก็ได้นะครับ ฝั่งนี้เราก็วางเสมอเส้นเป้าหน้านะครับฝั่งนี้ แล้วด้านนี้เราก็พับผ้า เข้ามาเสมอสาบแบบนี้เลยครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมสาบไว้รองสำหรับเวลาเราติดซิปนะครับ มาดูวิธีเจาะเลยนะครับเนี่ย ฝั่งนี้เราเย็บแค่นี้นะครับขั้นตอนนี้ วิธีแรกนะครับเนี่ยเราเราเย็บแค่นี้เย็บผ้ารองใส่ผ้ากระเป๋าเสร็จแล้วเราก็คว่ำลงแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอาชิ้นผ้ามาประกบมาประกบฝั่งที่ไม่มีผ้ากระเป๋าเอ้ยฝั่งที่ไม่มีผ้ารองนะครับผม แล้วก็พับริม วางฝั่งนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้เราจะเย็บยาวลงมาสุดเลยก็ได้หรือว่าเราจะเย็บตรงแค่ปากกระเป๋าก็ได้นะครับผม แล้วแต่เราชอบนะครับ แต่วิธีที่ผมทำผมจะทำลงมาแค่ปากกระเป๋าข้างนะครับผม แล้วก็ตัดเฉียงเฉียงลงมานะครับ เฉียงลงมาถึงเส้นตะเข็บข้างนะครับผม ตรงนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลย เสร็จแล้วเราก็พับม้วนริมเข้าไป นะครับเราก็เย็บริมนะครับ ริมนี้ขนาดแล้วแต่เราชอบเลยครับ ผมจะทำประมาณหนึ่งตีนผีนะครับผม เราก็เย็บลงมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บริมข้างใน ให้ติดกับผ้ากระเป๋าไว้ด้วย นะครับ แบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็มาเย็บกลับให้เป็นถุงนะครับ ขั้นตอนเย็บกลับเนี่ยผ้ารองต้องต้องอยู่ด้านแบบนี้นะครับผมผ้ารองนะ ไม่ใช่ว่าผ้ารองอยู่ด้านในนะครับผม พอเรากลับออกมาผ้ารองถึงจะอยู่ด้านในนะครับแต่เวลาเย็บเนี่ยผ้ารองต้องอยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับ เนี่ยพอเรากลับ กลับเข้ามามันจะเป็นขั้นตอนที่เสร็จผ้ารองจะอยู่ด้านในแบบนี้นะครับผม แล้วก็มาเย็บตรงก้นกระเป๋านะครับ นะครับ พอเราเย็บกลับมามันจะอยู่ขั้นตอนนี้นะครับนี่ นะครับนี่ ก้นกระเป๋าจะเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตรงนี้เราก็ตัดตรงผ้ากระเป๋าทิ้งได้เลยนะครับมันจะหนานะครับผม แล้วเราก็พับกันลุ่ยนะครับ พับกันลุ่ยตรงนี้แล้วก็ย้ำ ครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เสร็จแล้วด้านบนตรงนี้ ให้เราเย็บลงมาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็มาเย็บล็อกตรงนี้ไว้นะครับผม นะครับขั้นตอนนี้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็มาใส่ผ้ายึดกระเป๋านะครับผม ผ้ายึดกระเป๋าเราก็สอดเข้าไปด้านล่างแบบนี้นะครับ ย้ำไว้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็มายึด ยึดกระเป๋านะครับผมเนี่ยเขาเรียกว่ายึดกระเป๋านะครับผม ผ้ายึดกระเป๋านี้ควรจะใส่ทุกตัวนะครับ ส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยใส่กันนะครับ แต่งานผมนี่ใส่ให้ลูกค้าทุกตัวนะครับผม เราอย่าให้ชิ้นหน้าเหลือนะครับอย่าให้ผ้ากองนะครับผมไล่ออกมาเรียบๆนะครับ นะครับ ให้ผ้ายืดเราก็ใช้เคมีแข็งกระดาษแข็งมาลองนะครับ ลองตีนผีนะครับจะช่วยได้นะครับผ้าจะได้ไม่ยืดนะครับผม นะครับ ก็จะได้ผ้ากระเป๋าถุงกระเป๋าแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับวิธีเจาะกระเป๋าข้างกระเป๋าเฉียง ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่งนะครับผมวิธีที่หนึ่งนะครับ ส่วนวิธีที่สองเราก็เย็บเย็บให้เป็นถุงก่อนเลยครับ เย็บกลับให้เป็นถุงเลยนะครับผม นะครับเย็บเป็นถุงแล้วก็ มาเย็บตรงกระเป๋า แล้วก็มาใส่ผ้ายึดกระเป๋าด้วยเลยนะครับใส่ไปเลยนะครับผ้ายึดกระเป๋าก็จะสอด สอดเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ย้ำด้วยนะครับ มือใหม่ต้องฝึกย้ำนะครับผม นะครับเราเจาะเสร็จมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถุงกระเป๋านะครับผม นี่นะครับเย็บเป็นถุงเรียบร้อยนะครับผม วิธีที่สองนะครับเนี่ยเราเย็บเป็นถุงเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็วางแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ให้ผ้า ที่มีเป็นผ้ากระเป๋าเนี่ยอยู่ด้านบนผ้าที่มีผ้ารองนี่อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ชิ้นหน้าเอาชิ้นหน้ามาประกบแบบนี้นะครับเนี่ย ง่ายทั้งสองขั้นตอนนะครับถ้าเราเข้าใจวิธีนะครับผม แต่ผมชอบวิธีนี้ครับวิธีที่สองนี่ครับ ส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะครับ เย็บริมก็เย็บเย็บขึ้นมาได้นะครับเย็บริมตอนที่เราติดริมเนี่ยเราเย็บเราเย็บขึ้นได้นะครับ เราก็ตัดทิ้งเหมือนกัน นะครับแต่พอเราเย็บริมนะครับให้เราเย็บลงนะครับทีนี้ ถ้าเราเย็บสวนขึ้นมาแบบนี้นะครับปากกระเป๋ามันจะบิดนะครับผม เพราะฉะนั้นต้องเย็บลงนะครับข้างขวานะ ข้างขวานี่มันจะไม่ถนัดเหมือนข้างซ้ายนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็มา ใส่ผ้าเอ้ยมาเย็บ ผ้า ริมตรงนี้ใส่ผ้ากระเป๋าเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้เนี่ยผ้ากระเป๋าตรงนี้เราตัดทิ้งได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาพับผ้าตรงนี้กันลุ่ยนะครับผม แล้วก็ย้ำปากกระเป๋าไว้นิดนึง นะครับ ด้านบนเราก็มาเย็บ ล็อกไว้หนึ่งนิ้วนะครับ จากจากริมผ้าลงมาเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วนะครับผม เนี่ยแล้วก็เราก็ยึดผ้ากระเป๋ามาเลยนะครับผม แบบนี้มันจะง่ายกว่าผมว่านะ นะครับก่อนที่เราจะเย็บลงมาตรงนี้เราให้เราไล่ผ้าชิ้นหน้าให้มันเรียบๆนะครับอย่าให้ผ้าเหลือผ้ากองนะครับ นะครับเสร็จแล้ววิธีเจาะกระเป๋าข้างครับผม วิธีเจาะกระเป๋าเฉียงนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ